เป็นแก้วเป็นแสง อินสารินขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ SulwhasooXInnSarin แบรนด์ความงามระดับโลก นำทีมเกรทแอนนาจิงจิง เดินแฟชั่นโชว์สุดชิคเปิดตัว cushion PerfectingCushion ออร่าสว่างสะดุดตาสำหรับพระเอกสุดฮอตอินสารินรณเกียรติ สมฉายาลูกรักพระเจ้า ล่าสุดได้ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์กลุ่มเมคอัพของแบรนด์ SulwhasooXInnSarin แบรนด์สกินแคร์และความงามสุดหรูระดับโลกคนล่าสุด ประเดิมผลงานแรกอย่างเป็นทางการในงาน SulwhasooXInto the Perfection ฉลองเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ cushion ระดับ Luxury PerfectingCushion ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ที่ชอบดูแลตัวเองแบบหนุ่มอิน งานนี้ยังนำทีมคนดังมาร่วมแฟชั่นโชว์สุดชิค ได้แก่เกรทสพล พระเอกหนุ่มตี๋ แอนนาเสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2565 และไอดอลสาวจิงจิงปรียพิษมาร่วมสร้างสีสันและโชว์ผิวสวย ที่ทดลองด้วย cushion ของ SulwhasooXInnSarin ให้ประจักษ์ตา ณ ลานหน้าร้าน EVEANDBOY สาขาสยามสแควร์วัน ชั้น LG โดยบรรยากาศในงาน SulwhasooXInto the Perfection เปิดตัวผลิตภัณฑ์ cushion ระดับ Luxury PerfectingCushion ได้เนรมิตลานหน้าร้าน EVEANDBOY สาขาสยามสแควร์วัน ชั้น LG กลายเป็น Work of Art งานศิลป์ระดับ Luxury แบบฉบับ SulwhasooXInnSarin ให้เหล่าคน beauty ที่มาร่วมงาน ได้สัมผัส PerfectingCushion ที่มีคุณสมบัติปกปิดเนียนสนิทแต่สบายผิว ไม่หนักหน้า การพบกับไฮไลท์เปิดตัวอินสารินพรีเซนเตอร์คนล่าสุด ที่บอกเลยว่า สว่างใสสะดุดตาคนทั้งงาน โดยนำทีมเดินรันเวย์แฟชั่นโชว์ในคอนเซปต์ Young and Trendy and Luxury เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ทันสมัย และใส่ใจในการดูแลตัวเองแบบไร้ที่ติ ถัดมาเกรทสพลที่หล่อเนียบสะท้อนบุคลิกที่แข็งแรงพร้อมลุย แต่ก็ดูแลผิวหน้าให้ดูเป๊ะได้ทุกสถานการณ์ ตามมาด้วยแอนนาเสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2565 ตัวแทนผู้หญิงสวยหวานอ่อนโยนเหมือนผิวหน้า ที่ต้องการการปฏิบัติเป็นพิเศษ และไอดอลสาวสุดชิค จริงๆ ปริยพิษ สะท้อนความเป็นแฟชั่นนิสต้าสุดเก๋นำเทรนด์ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนมีเอกลักษณ์โดดเด่นหลากสไตล์ แต่เข้าถึงง่ายกับทุกคนเหมือนกับ PerfectingCushion ค่ะ
อินก่อนแล้วกัน
ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า SulwhasooXIn PerfectingCushion เนี่ยจริงๆ ถ้าคนที่ติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นรุ่นที่ 4 นะครับแล้วก็ตัวเองก็มีโอกาสได้ใช้มาแบบว่าหลาย ๆ รุ่นเลย แล้วก็ดีใจที่วันนี้เนี่ยรุ่นที่ 4 เนี่ยเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อินสารินเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ในฐานะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกคุณอินคะมาร่วม
ทำไมถึงเลือกคุณอินมาเป็น Why did you choose Insarin as our presenter?
งาน
Ah, there are so many reasons. He's handsome, and then he has a good skin, and then he's luxury, and then many young people really admire him. So I think she's perfect match with our perfect cushion, with a perfect skin, and then perfect personality. And everyone loves him. So why not? Why not we don't choose Insarin? We just Insarin is our presenter for the perfect cushion.
เขินเลย
ก็เดี๋ยวแปลนะคะก็คือคุณจองฮชอนก็บอกค่ะว่าคุณอินนะคะเขาจะฟิตกับทุกคอนเซ็ปต์ของเราเลย young luxury trendy เป็นคนเดียวที่ฟิตกับคอนเซ็ปต์ของ Sulwhasoo PerfectingCushion ค่ะ
การร่วมงานกับคุณอินสารินเป็นไงบ้างคะ
How was your experience working with Insarin?
Oh, incredible, incredible. He enthusiastically participate our work. And then actually, presenters, somebody don't willing to do something, but Insarin willing to do everything for our brand. So that's why we think, Insarin is the perfect match with our product. And then Sulwhasoo. Sulwhasoo is a luxury, and then Insarin is a luxury. And then we enthusiastically make people more beautiful, and then Insarin just carried that. So Insarin carried the Sulwhasoo spirit to the people.
ก็คุณจองนะคะกล่าวว่าตอนทำงานกับคุณอินสารินเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเพราะว่าคุณอินสารินทำให้เราได้ทุกอย่างเลยค่ะไม่มีความที่แบบว่านู่นนี่นี่นั่นเลยคือทุกอย่างง่ายไปซะทุกอย่างแล้วก็ดูแบบว่าทำงานได้ง่ายกับเราอะค่ะรู้คอนเซ็ปต์สามารถตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างพูดถึงความ luxu คุณอินสามารถ express สิ่งเหล่านั้นออกมาได้ค่ะ
อย่างกลุ่มเป้าหมายอย่าง
ผลิตภัณฑ์เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายกับคนไทยยังไงบ้าง
How do you think our product like fit with our Thai customer?
Our products is the Sulwhasoo is one of the leading luxury cosmetic brand, and then we have a technology, and then we like once of Lee, our artists explain, what is technology of this. We concerned about the skin condition, and then it is not only cushion; it is a cushion for skincare too. So we consider Thai people how more glowy skin, and then how to express their skin more brighter and then more smoother. So I think it is perfectly matched with Thai people too.
ค่ะก็ cushion ของเรานะคะก็จะมีส่วนผสมของสกินแคร์เข้าไปด้วยค่ะมันจะเพิ่ม texture นะคะให้เนื้อเนี่ยมีความเกลี่ยง่ายเนื้อสัมผัสดีเนื้อมีความยืดหยุ่นดังนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับคนไทยไม่ว่าจะอากาศร้อนแค่ไหนอะค่ะพอเนื้อสัมผัสมันเกลี่ยง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะโชว์ถึงความ glow ความเงาความฉ่ำและไม่มีส่วนผสมของสกินแคร์เข้าไปด้วยมันก็จะเป็นการบำรุงแล้วก็เป็นทาง makeup ไปในตัวในตลับเดียวกันเลยค่ะเหมาะกับคนไทยจริงๆแล้วเหมาะกับทุกชาติเลยค่ะ
มาที่พรีเซนเตอร์เป็นไงบ้าง
ครับ
เขาชมเราเยอะมาก
เยอะมาก
เริ่มหูแดงเริ่ม
เรา
เขาอวย
เขิน
เป็นยังไงบ้างพอ
เรามั้ง
เริ่มเขิน
เราได้รับเรื่องมาว่าเราเป็นผู้นำเสนอเรารู้สึก
ก็อย่างที่บอกเลยครับรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าอย่างที่บอก ใครจะไม่รัก SulwhasooX เป็นแบรนด์ที่เรารักแล้วก็ใช้กันมาตั้งแต่แบบว่าเด็กจนถึงทุกวันนี้โตขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ในฐานะที่เราเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของตัว PerfectingCushion เนี่ยก็จะนำเสนอมาให้ดีที่สุด
การทำงานเป็นยังไงบ้างร่วมกับแบรนด์
สนุกมากครับคือเราค่อนข้างเข้าขากันได้ดีครับ แล้วก็ ทั้งคลิปต่างๆที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยเราก็มีการใช้ตัว PerfectingCushion สูตร Airy แล้วก็สูตร Semi Matte มีการแบบว่าเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้ก็ผมรู้สึกว่า ของเขาดีของเขาดีจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ใช้ตาม
หลังจากนี้ไปจะมีโปรเจกต์อะไร
ให้ติดตามไหม
ติดตามแฟน
มีไหมฮะ
กับทางเกาหลีอีกนะคุณอิน
อันนี้ต้องถาม
มี เนี่ยก็เร็วๆนี้ค่ะก็สามารถที่จะรอกันได้เลยคุณอินจะโปรโมทแบบสุดความสามารถเนาะ
ครับผม แน่นอนครับ
ไม่อย่างนั้นคุณอินฝากผลิตภัณฑ์ค่ะ
ฝากเลยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากนะครับ Sulwhasoox PerfectingCushion นะครับ เป็น cushion สูตรใหม่ล่าสุดจากทาง Sulwhasoo นะครับ มี 2 สูตรเลยคือสูตร Airy แล้วก็สูตร Semi Matte นะครับ ลองไป เล่นที่หน้าเคาน์เตอร์กันได้หรือว่าลองไปทำ Color Swatch ก็ได้ ที่ผมชอบมาก ๆ เลยเนี่ยคือมีสีผิวสำหรับคนทุกแบบเลย แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ finish look ที่ glow หน่อย มีความเป็นธรรมชาติอะไรเนี่ยแล้วก็มีสูตร Airy หรือว่าบางคนที่อยากจะ build แบบว่าให้ผิวแบบเนียนสนิทไปกับผิวเลย แล้วก็มีความ matte ขึ้น แล้วก็มีสูตร Semi Matte มาก็ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับที่ SulwhasooX Counter ทั่วประเทศครับ